วันอาทิตย์หน้านะครับ
นะ
ก็จะมีนักลงทุนมาฟังประมาณสัก500คนที่ตลาดหลักทรัพย์ที่อาคารสังเวียนนะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อดี อ่าฮะ
เขาให้ผมบรรยายเรื่องของการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ให้ประสบความสำเร็จ
อ๋อ
แต่ผมกำลังมองว่าคำว่าสำเร็จนี่มันหยาบมาก
อ่าฮะ
คำว่าความสุขก็ยังหยาบ ก็ยังละเอียดไม่พอ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ผมอยากจะผสมผสานหลักการการลงทุน กับหลักของพุทธวจนะ
อ่า
ผสมลงไปให้โลกแห่งความโลภเพราะการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์คือ
นะฮะ
ความต้องการทางด้านวัตถุเยอะนะครับ
อ่า อ่า
ทำให้ความโลภนี้ถูกกลมกล่อมไปด้วยหลักของพุทธวจนะ หรือหลักของธรรมะได้อย่างไร
อืม
พระอาจารย์จะ
อืม
พอจะชี้แนะให้ผมพอเป็นความคิดเพื่อจะผสมให้กลมกล่อมแล้วก็ให้ผู้ฟังทั้ง500เสพเข้าไปโดยไม่รู้ตัว
นะฮะ
เปลี่ยนทัศนคติของความโลภเป็นความพอเพียงที่อยู่ในหลักวิชาแล้วหลักธรรมะด้วย
อ่าฮะ อ่าฮะอ่า ก็พระศาสดาตรัสไว้อยู่คำหนึ่งหลักการทำมาหาเลี้ยงชีพเนี่ยให้รายรับท่วมรายจ่ายอย่าให้รายจ่ายท่วมรายรับหลักเศรษฐกิจง่ายๆบรรทัดเดียว ให้รายรับท่วมรายจ่ายท่วมขนาดไหนไม่รู้อ่ะจะท่วมมากหรือท่วมปิ่มๆพอดีให้มันท่วมไว้นะ นั้น ฝรั่งบางทีที่เขาสอนกันนะแต่ก่อนใช่ไหมแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจมันยุ่งวุ่นวายไปหมดเลย เห็นนายกเยอรมันออกมาบอก โลภคือดี greed is good นายกเยอรมันบอกนี่ไง greed is good ดีมันพังกันหมดเลย บอกว่าต้องมาหา concept ใหม่แล้วนั้นศาสนาพุทธเราไม่ได้บอกว่าโลภคือดี บอกว่าต้องกำจัดความโลภ ความโลภนี้หมายถึงการเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น นั้นการที่เรามีความต้องการเงินเนี่ยให้มี รายรับมาท่วมรายจ่ายเนี่ยมันเป็นความต้องการแบบพอดีของผู้เจ้า นั้นพ่อค้าก็ต้องทำมาหาเลี้ยงชีพ จะมีพระสูตรที่บอกเลยว่าพ่อค้าจะต้องรู้ว่าซื้อมาเท่านี้ควรจะขายเท่านี้ อย่างเนี้ยความเหมาะสมความควรในการ ซื้อขายอย่างเนี้ย ซึ่งพ่อค้าก็ต้องใช้หลักการว่าให้รายรับท่วมรายจ่ายแต่จะท่วมแค่ไหนก็แล้วแต่คน แต่อย่าไปท่วมขนาดว่า เพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นไอ้โรงงานนี้เจ๊งซะเดี๋ยวฉันจะได้ยึดโรงงานนี้มานะทุกคนไม่ต้องขายของได้ฉันขายได้คนเดียวอย่างนี้ก็เกินพอดี ดังนั้นเพียงแต่ใช้หลักการนี้ก็อาตมาว่าแม้แต่รัฐบาลหรือลงมาถึงระดับครอบครัวหรือตัวเอง มาตรฐานเลยใช้ได้หมดเลย รายจ่ายของรัฐบาลอย่าให้ท่วมรายรับรัฐบาลจะไม่มีหนี้ ปัญหาเศรษฐกิจทุกวันนี้คือเรื่องหนี้อันดับเดียวเลยทุกประเทศตั้งแต่อเมริกาไล่มายันยุโรปใช่ไหมมีหนี้ ดังนั้นถ้าประเทศไทยใช้หลักการพระศาสดาไม่มีหนี้แค่นั้นเอง รวยแล้วสบายแล้วแค่ปริมปริมพอดีพอดีประเทศเราอยู่ไปได้ตลอดใช่ไหม และถ้าเหตุปัจจัย มันจะทำให้ได้มากขึ้นมาโดยที่ไม่กระทบเดือดร้อนใครมากเราก็ทำได้ไปเรื่อยๆ บางทีเราคิดว่าได้มากแล้วจะดีแต่คนอื่นเดือดร้อนมันเวียนกลับมาย้อน ถึงเราอีกทีหนึ่ง เพราะเขาก็ไม่มีกำลังซื้อเราก็ไม่มีกำลังจะขายขายไปไม่มีคนซื้อทุกคนเงินหมดอย่างนี้ มันเป็นวงจรระยะยาวอย่างนี้ดังนั้นถ้า ใช้แค่คำสอนพระศาสดาอาตมาว่า มันมาตรฐานดีมากเลยแล้วก็คือใช้ไปได้เรื่อยๆ ตรงนี้อยู่ในหนังสือฆราวาสชั้นเลิศจะมีหรือในหลักของหนังสือปฐมธรรม จะมีพระสูตรเหล่านี้บอกเอาไว้ว่า สมชีวิตา เลี้ยงชีวิตอย่างไรเหมือนตาชั่งให้มันพอดีนะอย่าวางตรงนี้มากเกินไปอย่าวางตรงนี้น้อยเกินไปให้มันพอดีอยู่ตลอดเวลา ในความพอดีเท่ากับเราเนี่ยเมตตา บริษัทอื่นประเทศอื่นๆด้วย ไปด้วยกันได้ค้าขายไปด้วยกันได้ไม่ใช่ฉัน กดราคาฉันอย่างเดียวนะ คนอื่นไม่ต้องค้าขายได้เลยนะฉันได้คนเดียวก็ไม่ดีเหมือนกัน เราก็พอดีพอดีแพ้บ้างชนะบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไร นั้นนี่ก็หลักหนึ่ง อีกหลักหนึ่งเนี่ย เป็นหลักที่ทำให้เกิดความมั่นคงในตัวเอง คือหลักของการ ที่ ไม่ฟังอะไรแล้วเนี่ย แล้วเชื่อเลย จะมีอยู่สองพระสูตรที่พระองค์บอกว่าปัลโตโคโส โยนิโสมนสิกาโลอย่างนี้ ก็คือฟังคำโฆษณาชวนเชื่อของใครมาแล้วเนี่ย ให้ทำในใจให้แยบคายด้วยถ้าไม่ทำในใจให้แยบคายเนี่ยนะมิจฉาทิฏฐิมันจะเกิดขึ้นนะเราจะผิดพลาดได้ ข่าวต่างๆที่เราเสพมาเนี่ย พระเจ้าบอกว่าวิธีการตามรักษาไว้ซึ่งความจริงทำยังไง บรรทัดเดียวอีกเหมือนกันอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าไม่แน่ วางเป็นความไม่แน่ไว้ เนี่ยวลีสั้นๆของคำของสัพพัญญูเนี่ยโอ้โห มันเป็นช็อตเด็ดเลยอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่า ไม่แน่ นั้นแค่วางเป็นความไม่แน่ไว้ความรอบคอบมันจะเกิดขึ้นแล้ว นะ วางเป็นอนิจจังไว้ก่อนแผน1 2 3จะตามมาเอ้ยท่านนี้ไม่สำเร็จจะทำไงท่านนี้ไม่สำเร็จจะทำไงถ้าเราปักใจไปฝ่ายเดียวปุ๊บมันพลิกผิดพลาดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยโอ้เตรียมตัวไม่ทันเลยกองหนุนก็ไม่มีนะ วิธีแก้ปัญหาที่1 2 3ก็ไม่ได้คิดไว้เลยนะคิดว่าโอ้ 100% แน่นอนเลย นั้นอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่านี่อย่างหนึ่งเป็น สัจจานุรักขณาการตามรักษาไว้ซึ่งความจริง แล้วก็การเลี้ยงชีวิตอย่างสม่ำเสมอพอดีสมชีวิตตาเนี่ยอย่าให้รายจ่ายท่วมรายรับให้รายรับท่วมรายจ่ายเข้าไว้นะท่วมแค่ไหนไม่รู้อ่ะเอาท่วมไว้นะใครจะท่วมปิ่มแค่พอดีพอดีหรือมากหรือน้อยก็ตามกำลังแต่ละคนพอได้ไหมเอาแบบ